เปิด 27 รายชื่อ ดาราอินฟลูเอนเซอร์จ่อถูกเรียกสอบคดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์ค่ะ เปิด 27 รายชื่อดาราอินฟลูเอนเซอร์คนดัง ปคบ.เตรียมเรียกสอบปากคำคดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์เช็คที่นี่มีใครบ้าง หลังเคยร่วมไลฟ์ขายสินค้าค่ะ ในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบ.ออกหมายจับและเข้าทำการตรวจสอบค้นบ้านพักและร้านทองของนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊กในการเรืองอลามหรือป๋าเบียร์ก่อนควบคุมตัวทั้งคู่สอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและเตรียมนำตัวส่งศาลฝากขังในช่วงสายของวันนี้ค่ะ ล่าสุดสายรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับดาราและอินฟลูเอนเซอร์ที่ตำรวจปคบ.เตรียมจะเรียกสอบปากคำเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังเคยร่วมไลฟ์ขายสินค้าร่วมกับนางสาวกรกนกและนายการผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลดังนี้รายชื่อดาราอินฟลูเอนเซอร์คดีแม่ตั๊กป๋าเบียร์แมงปอผู้กันนาราเครปกระเทยเลลลี่เงียนแน็กชาลีกามินหนูรัตครูไพบูลย์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไอซ์ปรีชยาแพรวพราวแสงทองเจ๊แมนนี่เตียวกระเทยแก้มบุ๋มปรียาดาเปิ้ลไอรินใบเตยอาสยามเนสตี้สไปซี่อุ้มทวีพรแจ็คแป๊บโฮเนเงินเจตรินครูเบียร์นุตยาเจ๊แขกแหกปากเจนุชบางเตยเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นชาลอตออสตินนงพนีมหาดไทยเก่งลายพรางอยู่ในเรือนจำลีน่าจังโอลิฟโตเกียวเนยกรอบพิงกี้สาวิกาโมอามินาและแพทณปภาค่ะ